무궁화 꽃이 피었습니다.
Squid Game เล่นลุ้นตาย Original Series สัญชาติเกาหลีจาก Netflix ได้รับความนิยมไปทั่วโลก จนสามารถขึ้นแท่นอันดับหนึ่งบนตาราง Netflix Worldwide ได้ โดยซีรีส์เรื่องนี้ออกฉายเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา เรียกได้ว่า หนึ่ง เดือนแล้วแหละ ด้วยความสนใจที่มีต่อผลงาน ส่งผลทำให้นักแสดงเหล่านี้ ทั้งนักแสดงนำและนักแสดงสมทบได้รับความสนใจอย่างล้นหลามจากผู้ชม และทำให้มีผู้คนไปติดตามเขาบนโลกสังคมออนไลน์อย่าง Instagram เรียกได้ว่าพุ่งไม่หยุดเอาอะไรมาเบรกก็เบรกไม่ได้ จากหลักร้อยสู่หลักล้านเลยทีเดียว มันจะมีใครกันบ้างนั้นจะปังสักแค่ไหน ไปดูกันเลยดีกว่ากับ เจ็ด นักแสดง Squid Game ที่ยอดติดตามก่อนฉาย vs ปัจจุบัน เรียกได้ว่าถล่มทลายปังสุดๆ ก่อนจะไปดูคลิปกันอย่าลืมให้กำลังใจ เอส พี วาย ด้วยการกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ ไปดูกันเลย หนึ่ง จองโฮยอน จองโฮยอน สาวฮอตแห่งซีรีส์ Squid Game เลยก็ว่าได้ เธอเป็นนักแสดงนางแบบชาวเกาหลีใต้ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ เธอเริ่มเข้าวงการด้วยฐานะนางแบบ ตอนเธออายุ สิบหก เธอได้เดินแบบใน Seoul Fashion Week โดยเป็นนางแบบไร้สังกัด ตามมาเธอก็ได้ร่วมเข้าแข่งขันรายการ Korean's Next Top Model ในซีซั่นที่ สี่ เมื่อปี สองพันสิบสาม และได้คว้ารางวัลรองชนะเลิศมาด้วยแหละ โดยเธอรับบทเป็นคังแซบยอก โดยก่อนซีรีส์จะฉายยอดผู้ติดตามอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่น คน แต่ยอดปัจจุบันคือ ยี่สิบล้านเจ็ดแสน คนเขาให้ แม่ปังสุดๆ
네 뒤통수 치년.
이런 쌍년이.
지금 한 대 더 쳐줄까, 네 뒤통수?
하지마 제발.
떨지 마, 병신아.
สอง วีฮาจุน วีฮาจุนเป็นนักแสดงชายชาวเกาหลีใต้ เกิดเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม ปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เริ่มเข้าวงการเมื่อปี สองพันสิบห้า ด้วยวัย ยี่สิบสี่ ปี จากผลงานการแสดงบทเล็กๆจากภาพยนตร์เรื่อง Coin Locker Girl หลังจากนั้น วีฮาจุนก็ได้มีผลงานการแสดงตามมาเรื่อยๆอีกมากมาย จนกระทั่งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นักแสดงหนุ่มวีฮาจุนก็ได้แจ้งเกิดแบบเต็มตัวในวัย สามสิบ ปี จากการปรากฏตัวในบทละครซีรีส์ Squid Game รับบทเป็นฮวงจุนโฮ ซึ่งก่อนที่ซีรีส์จะฉายมียอดผู้ติดตาม สามแสนสี่หมื่น คน และยอดปัจจุบันคือ แปดล้านสี่แสน คนเขาให้ สุดยอดจริงๆ Satisfied? สาม อียูมี อียูมีเกิดเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคมปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ตอนนี้เธอมีอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วแหละ ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซนติเมตร น้ำหนัก สี่สิบสอง กิโลกรัม และการปรากฏตัวครั้งแรกในฐานะนักแสดงเมื่อปี สองพันเก้า นอกจากนี้เธอยังได้รับความสนใจในการชนะการออดิชั่น หนึ่งต่อ หนึ่งพัน และได้แสดงภาพยนตร์เรื่อง Hostage โดยในเรื่อง Squid Game เธอรับบทเป็นจียอง ก่อนซีรีส์จะฉายมีผู้ติดตาม สี่หมื่น คน และตอนนี้ หกล้านสี่แสน คนเขาให้
주민 오시는 분이 다 살벌하네. 여기가 무슨 에덴 동산이야. 제주도에 두고 가고. 강새벽!
สี่ ฮอซองแท ฮอซองแท ลูกพี่สุดกวนเนี่ยเกิดเมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด ปัจจุบันลูกพี่มีอายุ สี่สิบสี่ ปีแล้วแหละ ก่อนที่ลูกพี่จะมาเป็นนักแสดง ลูกพี่เคยทำงานติดตั้งโทรทัศน์ในประเทศรัสเซียมาก่อน ให้กับบริษัท แอล จี Electronics ต่อมาลูกพี่สุดเกวนเขาก็ได้ทำงานแผนกการวางแผนการประสานงานของบริษัทต่อเรือแห่งหนึ่ง จนในปี สองพันสิบเอ็ด ลูกพี่ฮอซังแทได้เข้าร่วมออดิชั่นในรายการ เอส บี เอส Miraculous Audition โดยลูกพี่ฮอซังแทนักแสดงหน้าโหดชาวเกาหลีคนนี้ เขาได้รับบทเป็นจางด็อกซู ซึ่งก่อนที่ซีรีส์จะฉายมียอดผู้ติดตาม หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คน และปัจจุบัน สองล้านคนแล้วแหละ
야, 이 씨발놈들아! 난 여기서 더 이상 안 가! 갈라면 니들 먼저 가!
ห้า คิมจูยอน คิมจูยองรับบทเป็นฮันมียอ ผู้เข้าแข่งขันหมายเลข สองหนึ่งสอง ได้ก่อนหน้านี้เธอเพิ่งเปิด อินสตาแกรม ส่วนตัวไปไม่นาน มีผู้ติดตามเพียง สี่ร้อย คนเท่านั้น คิมจูยองได้ให้สัมภาษณ์ถึงกระแสที่เกิดขึ้นจากซีรีส์เกม Squid Game ว่า ฉันเนี่ยใช้ชีวิตการแสดงมา ยี่สิบ ปีเลยนะเธอ แต่นี่มันเป็นครั้งแรกเลย ที่ได้รับเสียงตอบรับมามากมายขนาดนี้ มันเป็นครั้งแรกเลยจริงๆ จนฉันตั้งตัวไม่ถูกเลยทีเดียว แต่จริงๆแล้วเนี่ยว่าก็ว่าเหอะแอดเนี่ยหมั่นไส้เจ๊แกมาตั้งแต่ช่วงแรกๆของซีรีส์แล้วเนี่ยเล่นยังไงให้ได้หมั่นไส้สุดๆเกลียดสุดๆแต่สุดท้ายจริงๆแล้วเจ๊แกก็เป็นคนที่น่าสงสารคนหนึ่งที่ต้องการเอาชีวิตรอดนะนะโดยก่อนซีรีส์จะฉายมีผู้ติดตาม สี่ร้อย คนยอดติดตามณปัจจุบัน สองล้านคนเขาให้ด้วยความน่ารักความกวนของเจ๊แกแหละ
Sorry.
뭐냐?
응. 이 오빠 잘생겼네.
같은 편에.
우리가 왜? 아저씨 뭐 할 줄 아는데?
나 밖에서 의사예요. 도움이 될 겁니다.
그래서 뭐 여기서
หก อนุพันธ์ตรีพาตี อนุพันธ์ตรีพาตีหนุ่มอินเดียผู้เฉิดฉายในวงการเกาหลีใต้ เขารับบทเป็นอาลี หมายเลขหนึ่งเก้าเก้า หนุ่มปากีสถานที่เข้าร่วมเล่นเกมเอาชีวิตรอดนี้เพื่ออิสรภาพและครอบครัว ด้วยความซื่อตรง ความมีน้ำใจ ความเป็นคนดีของลูกพี่เขาเนี่ยทำให้ผู้คนเนี่ยต่างก็หลงรักลูกพี่เขาเป็นแถวเลยทีเดียวปัจจุบันลูกพี่มีอายุ สามสิบสอง ปีแล้วแหละ เกิดที่ประเทศอินเดีย ก่อนที่จะย้ายมาอยู่ประเทศเกาหลีใต้ โดยจบการศึกษาจากสาขาศิลปะจาก Korean National University of Arts โดยก่อนซีรีส์จะฉายมียอดผู้ติดตาม หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คน แต่ตอนนี้ยอดผู้ติดตาม สามล้านหกแสน คนเข้าให้
그럼 별이랑 우
또 동그라미 동그라미.
백구십구 번 성공.
เจ็ด อีจองจุน นักแสดง Squid Game ที่ได้รับความสนใจ ถึงแม้จะปรากฏตัวในซีรีส์เพียงไม่กี่วินาที อีจองจุน เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสาม ปี นับอายุแบบเกาหลีนะนะ ความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตร ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่เอกการแสดงในมหาวิทยาลัยศิลปะแห่งเกาหลี โดยในซีรีส์ Squid Game ตอนที่ สาม มีฉากฉากหนึ่ง ฉากที่ผู้เข้าแข่งขัน เอาปืนมาขู่ชายชุดสีชมพูสวมหน้ากากสี่เหลี่ยม บอกว่าให้ถอดหน้ากากเดี๋ยวนี้ และลูกพี่เขาก็ถอดหน้ากากออกมา แม้ว่าลูกพี่เขาจะถอดหน้ากากเพียงไม่กี่วินาทีก่อนที่จะถูกฆ่า แต่ด้วยใบหน้าอันหล่อเหลาอาการไม่ธรรมดาของลูกพี่เขาจึงได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก โดยชาวเกาหลีก็ได้แห่เสิร์ชคำว่าหน้ากากสี่เหลี่ยมบนเว็บไซต์ Naver และหลายคนก็ได้ตั้งกระทู้ว่าหน้ากากสี่เหลี่ยมเนี่ยหล่อมาก โดยก่อนซีรีส์จะฉายลูกพี่มียอดติดตาม หนึ่งหมื่นหกพัน คน แต่ยอดปัจจุบัน เจ็ดแสนสองหมื่นแปดพัน คนเขาให้
너같이 어린 놈이 왜 이렇게 된 거야?
เรียกได้ว่าหลังจากซีรีส์ Squid Game ได้ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งประจำวันของ Netflix ใน หกสิบหก ประเทศทั่วโลก รวมถึงประเทศเกาหลีใต้ด้วย ยังสร้างสถิติใหม่ เป็นซีรีส์เกาหลีเรื่องแรกใน Netflix ที่ติดอันดับหนึ่งในประเทศสหรัฐอเมริกาอีกด้วย เรียกได้ว่าตีตลาดได้ทั่วโลกเลยทีเดียว แล้วคุณผู้ชมล่ะชอบตัวละครตัวไหนเป็นพิเศษในซีรีส์นี้ อย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะ ก่อนจะจากกันไปอยากให้แอดทำคลิปไหนอีก อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยล่ะ กดไลค์กดแชร์ไปเพื่อนๆได้ดูด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ